เอยโย what's up สวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA XMAX สามร้อย นะครับผมปี สองพันยี่สิบ นะ คันนี้สวยๆ เท่ๆ เลยครับ ลูกค้านะแต่งมาทั้งคันนะครับผมของแต่งรอบคันเยอะมากๆนะ ชุดสีเป็นสีแดงแก้วนะ สีแดงเมทัลลิกนะฮะคอนโซลดำๆครับลูกค้าท่อได้มาเป็นท่อแต่งของ Akrapovic นะ โช้คแต่งนะครับเป็นโช้ค Öhlins นะครับสวยๆเลยนะครับ เจ้าคันนี้พร้อมซิ่งมากๆเลยนะ มีชิวหน้าแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับลูกค้า ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะฮะระบบเบรก เอ บี เอส ใช้ทำงานได้ปกติเลย รถสวยสภาพกริบๆแบบนี้อย่าให้พลาดนะครับผมรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะครับผมร้านเราตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะระบบไฟติดครบนะครับผมนะแต่เรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับลูกค้า เลขไมล์เจ้าคันนี้นะฮะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะครับผมนะเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะครับ อ่าสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผม โอ้ปิดติดมือมากๆเลยนะฮะเจ้าคันนี้นะ เสียงลั่นๆเร้าๆเลย เจ้าคันนี้นะฮะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะครับลูกค้าขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะยอดดาวน์ยอดผ่อนอยู่ด้านบนเลยคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ